สวัสดีครับ วันนี้มาสตาร์ทเครื่องเล่นครับ ลูกค้าเอามาก็เอามาตอนที่ผมไม่อยู่นะ ก็มาทิ้งไว้ ก็บอกให้ซ่อม ก็ได้ทำการตรวจเช็คแหละว่าเอาเป็นว่าให้มันใช้งานได้อะ ก็มาลองสตาร์ทดึงดูฮะ ก็สตาร์ทติดนะ ทีแรกมันก็ติดยากนิดนึง เพราะว่าเครื่องมันเย็น ก็ต้องปิดโช้ค แล้วก็ดึงสัก 4-5 ที พอมันจะติด แล้วก็เปิดโช้คลง แล้วก็สตาร์ทติด แล้วก็ลองเร่งดู เครื่องยนต์ก็สตาร์ทติด เร่งได้ปกติครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็เร่งสักพักหนึ่งอะ ประมาณเกือบ 2 นาทีได้อะ ที่ผมเร่งอะ แล้วก็เร่งดูฮะ ควันมันต้องออกแบบนี้นะ เครื่องยนต์สองจังหวะเนี่ยต้องออกแบบนี้ มันต้องมีควันออกมาจางๆ ไม่ใช่ว่าควันไม่มีเลยนะ ถ้าหากควันไม่มีเนี่ยอันตรายมาก ทำให้เครื่องยนต์ร้อนจนไปถึงลูกสูบติด เดี๋ยวเสียค่าซ่อมเครื่องอีก เพราะฉะนั้นต้องเติม 2 ทีให้อยู่ในระดับที่พอดี เติมให้ควันมันออก ถึงแม้ควันมันจะออกไม่เยอะ เราก็ต้องเติมฮะ เอาให้มันออกจางๆ แบบนี้ก็พอครับ ไม่ต้องเอาแบบควันท่วมท่วมนะ เครื่องนี้ก็เช็คเบื้องต้นแล้วมันไม่มีอะไรผิดปกติ ไม่มีอะไรที่จะต้องซ่อมมัน ก็สรุปไม่ได้ซ่อมอะไรฮะ ไม่ได้ซ่อม แล้วก็ไม่ได้คิดตังค์ด้วยนะ แค่มาดึงสตาร์ทดูเฉยๆ อะ พอมันติดก็คิดว่ามันไม่มีปัญหาอะไร ก็ไม่ได้คิดตังค์ฮะ ก็เอาให้ลูกค้านำกลับคืนไปเลย เอากลับบ้านไปเลย ไม่คิดตังค์ครับ แต่ในกรณีนี้ถ้าหากเอามาแล้วมันไม่ได้ซ่อม หรือมันซ่อมแบบจิ๊กๆ จอกๆ อะ ไม่พอจะคิดตังค์อะ ก็ไม่ได้คิดตังค์นะ ก็ทำให้ฟรีไปเลย บางเครื่องถ้าหากได้เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ก็ถึงจะค่อยคิดตังค์ แต่ถ้าหากบางเครื่องเอามายังไม่ได้ทำอะไร บางตัวน็อตหลวมอย่างเงี้ยก็ขันให้เฉยๆ ก็ไม่ได้คิดนะครับ อันนี้ก็เป็นงานช่วงเช้าฮะ เช้าวันนี้ก็มีเข้ามาเยอะนิดนึงครับ ก็รอคิวหลายตัวอยู่ฮะ ไม่ว่าจะเป็นมอไซค์หรือเครื่องตัดหญ้า ก็เอามาให้ดูกันเฉยๆ ครับ เครื่องนี้เนี่ยมันใช้งานดีนะ ถ้าหากใครที่ต้องการซื้อเครื่องตัดหญ้าก็แนะนำรุ่นนี้ครับ ใช้งานง่าย เครื่องยนต์ไม่หนักครับ เครื่องไม่หนัก ใช้งานเนี่ยเร่งปื๊ดปาดปื๊ดปาดเลย สะดวกสบาย ทดลองมาแล้วครับ ก็เป็นที่น่าพอใจแล้ว มันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ เอามาถ่ายให้เพื่อนๆ ดูเฉยๆ ยามว่างๆ ครับ วันนี้ช่วงเช้า
เสียงคือหวานเลยว่ะ